ศัพท์กะเทยวันละคำ เสนอโดย กระเทยสวย ดอทคอม วันนี้เสนอคำว่า กะเทยโอทอป คำว่าโอทอป หมายถึง หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ คือการเอาภูมิปัญญาและทรัพยากรของท้องถิ่นที่มีอยู่ มาสร้างผลิตภัณฑ์โอทอป เพื่อสร้างรายได้กับชุมชน ส่วนความหมายในศัพท์เกย์กระเทยตุ๊ดแต๋วนั้น กะเทยโอทอป หมายถึง กะเทยบ้านนอก หรือกระเทยชนบท กระเทยเหล่านี้สามารถเป็นผลิตภัณฑ์ส่งออกสู่ต่างประเทศได้ หรือเรียกง่ายๆคือพวกเมียฝรั่ง ตอนต่อไปเสนอคำว่า ลูกนายก